เออออกจากเกมนั้นเลย
ภูเขานี้เป็นภูเขาคนใต้นะ
ไหนพี่โน้ตวะ
มันออกยังไงนะ
ทำไมอ่ะ
กด ESC กด
ออก L
ESC มุมซ้ายบนอะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกดออกเกม
กด EC แล้วก็กดออกเกมเลย
เอา
เกมนี้เป็นคนใต้เว้ยศูนย์ศูนย์ของมันศูนย์
อะไรมันคนอีสานพอ มันคนใต้อะไร
ก็กูอยากอยู่ใต้อะ
ศูนย์ศูนย์คนภาษาอีสาน
เอาค้างอ่ะ
เฮ้ย แบบนี้สวยเว้ย
ทางไหนแมน
แป๊บนึงกำลังออก
ทางเดินเดินไปทางไหนวะเดี๋ยวก็ไปนึงนะ
ออกมาแล้วแมนก็กดที่รายชื่อเอ็มอ่ะ หรือพี่โน้ตก็ได้ ไอ้พี่โน้ตอยู่ไหนเนี่ย
นี่
ไอพี่ไปปีนทำหาอะไรตรงนั้นน่ะ
ไม่กำลังมองอยู่ว่าต้องเดินไปทางไหนวะ ซ้ายขวาวะ
เนี่ย นี่ไงแมน
นี่
ไอ้แมน
นี่มาทางนี้เพื่อเริ่มแต่เดี๋ยวเราดูอุปกรณ์ก่อนว่ามันมีอุปกรณ์ให้ใส่ปะ
นี่ครับ
นี่อะไรอะ
ไปไหนต่อเนี่ย มันเลี้ยว มันมองมุมยังไงเนี่ยไม่เห็นมุมเลย
คลิกขวาคลิกขวาค้าง
คลิกขวาใน
คลิกขวาค้าง
อ๋อ
การมุมซ้ายมุมขวา นี่ในนี้ใส่ชุด
เวลาแมนเดินแมนเวลาแมนเดินแมนเวลาแมนเดินแมนก็กดคลิกขวาไปด้วยแล้วก็กดเดินไปด้วย
มานี่ในนี้ นี่ในนี้ใส่ชุดในนี้ใส่ชุดมา
จะได้ไม่งง ไหนไหน มานี่มานี่แมนใส่ชุดก่อน
นี่ในนี้เดินชนเลยเดินชนมันใส่ชุดใส่เป้ เดินชนอย่างเดียวเลย หมวกกันน็อกกด E ได้
อี เรียบร้อยแล้วเหรอเนี่ย
หมวกกันน็อกมันจะมีวิสัยทัศน์สูงวิสัยทัศน์ต่ำคืออะไรวะ
ถ้าแมนกด แมนถ้าแมนกดลูกกิ้งอ่ะมันก็จะซูมเข้าซูมออก
เผื่อมันใกล้ตัวไปแล้วมึน
แมนเออแมนกดไฟเปิดไฟไงเปลวไฟ สติกเกอร์ โคมไฟ
โอ้อยู่ในห้องนี้เวียนหัวเลยถอยออก
ใส่แว่นตาใส่แว่นตา
มาพี่โน้ตมาเ
ห้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูหมวกก่อนว่าคืออะไร
ฮ้ยแมนมาเอามา
แป๊บนึงนะ ไอ้วิสัยทัศน์สูงกับวิสัยทัศน์ต่ำอะคือเปิดไฟหน้าหมวกเปิดไฟหน้าหมวกจะแบบ
เปิดไฟทั้งหมอกตัวไหนพี่
ไอ
เอ้ยอะไรอ่ะ
เห็นพอเราใส่หมวกกันน็อกเรามันมีการควบคุมด้านขวาปะควบคุมหมวกกันน็อกอะ
สีแดงอ่ะเปิด
อ๋อ
UI หมวกกันน็อกอ่ะ
ไอ้วิสัยทัศน์สูงอะคือไฟสีขาว วิสัยทัศน์ต่ำอะมันจะเป็น สีวิสัยทัศน์ต่ำมันจะไปแบบเหมือนส่องลงพื้นอะ
ถอดหมวกซะงั้นทางเลย <laughs>
IR
<laughs>
มันจะเป็น IR มันจะเป็นอินฟราเรด
เอาหมวกไปเอาหมวก
นี่หมวกอยู่ตรงประตูเนี่ยเออเอาหมวกมานั่นแหละ เอ็มเวลาเดินกด IR ก็ได้นะมันส่องเต็มพื้น IR
อ้าวกูถอดหมวกทำไมเนี่ยไอ้ที่กูถอดหมวกหาพ่อมึงเหรอฮะไอ้เหี้ย
ไม่กด IR มันจะแบบไฟส่องพื้นแต่ถ้าสมมติว่าวิสัยทัศน์สูงอะมันเป็นสปอตไลท์บนหัว
เอ้าทำไมผมอันนี้ได้แล้ว ไอ้เอาควบคุม
ได้ยัง
UI อะไรวะทำไมมัน
ไอ
กดนี่ไม่ได้เลย
ไอ
กดอะไรวะ
สองปุ่มซ้ายสุดบนล่างข้างซ้ายสุดข้างบนมันเป็นไฟสูง ซ้ายสุดล่างเป็นไฟต่ำ
ของผมนี้มันตามเมาส์แล้วมันไม่ได้ต้องคลิกขวาแล้วครับ
ของแมน
เอา
เมาส์คลิกขวาต้องคลิกขวาปะไม่ต้องใช่
ไม่ต้องแล้วมันโดนตัวโดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้นี้
แมนกดชิปไง
ต้องกดต้อง
ได้ยัง
กด shift มันเร็วนะมันไม่ต้องใช้เมาส์คลิกแต่ถ้าสมมติว่าเวลาแมนจะคลิกแบบเปิดไฟหมวกอะมันต้องกด
<coughs>
shift ออก
ชิปกดชิปใช่ไหมกดชิป
เออกด shift มันจะใช้คลิกขวาแล้วก็ใช้เมาส์ในการกดปุ่มได้อะ
อืม
โอเคโอเคแบบ
แต่ถ้ากด shift อะ กด shift ในการล็อกเมาส์แล้วเองจะได้ไม่ต้องเปิดกดเมาส์
ไปไหนเนี่ย
เองไปไหนเนี่ย
ไปเดี๋ยว
มันวิ่งไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย วิ่ง
ไม่ได้ไม่ได้
คอนโทรล
ไปเดินทางนี้ ตามเส้นสีแดงแมนตามเส้นสีแดงเลย ปีนเขาเราจะตามเส้นสีแดงไม่งั้นเดี๋ยวจะหลงทาง นี่มีให้เลือกเส้นสีแดงสีเขียวไปทางไหนอยากไปทางไหน
ไปแดงนี่ครับแดงอันตราย
ไปอันตรายดีกว่าใช่ไหม
เอาแล้วเราจะไปอันตรายทำไมเนี่ยสแมนเอาพี่มัน ทำอะไรเนี่ย
เอ๊ะแม่งเดินไม่ดูทางวะ
ไปดีครับ ปีนเขาต้องปีนให้ระวังอย่าให้เขาขึ้นเราต้องขึ้นเขา
อันนี้ใส่ เสื้อกันหนาวยังไม่งั้นนะแข็งตายนะเว้ยบอกเลย
ไม่เห็นจะแข็งเลย
ใส่ยังใส่เกิน
เสื้อกันหนาวยังเนี่ยตอนเนี้ยนั่งหนาวมากเลย-80 องศา
เออ <coughs> เนี่ย-80ไม่เห็นมีอะไรมันบอกเลย
ก็พี่บอกไงเองไม่เชื่อพี่เหรอ
เออ
ไม่มีอะมั่วไปเรื่อย
ไม่เชื่อพี่เหรอพี่บอก
เดี๋ยวนะ <chuckles>
<laughs> ผมว่าอยู่มันไม่ขึ้นวะ
-80 องศา
<laughs>
เอ็มแม่ง กูไม่น่าเชื่อถือไง ในแบบนี้มีคนเล่นประมาณ400
เฮ้ยเอาใส่มัน
ล้านคน
แม่งมี3คนไอ้เหี้ยในแมปอะ
ไม่เห็นคนเลย
ไป
แล้วไงเนี่ย
เดินไปเดินไปตอนนี้เรากำลังพิสูจน์อยู่นะครับ
ต่อไปจะเจอ ต่อไปจะเป็นทางเข้าหุบเขาฮะระวังลิงบาบูนะ เอ้ยสาย
มันยังไม่เห็นมีเขียน
สีน้ำเงินกับสีเขียวเอาอะไร
เอาน้ำเงินชอบน้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงินมา ระวังลิงบาบูอยู่ข้างหน้านะฮะเห็นลิงโบกมือป่ะข้างบนนะเห็นป่ะ
ไปทางซ้ายแมน เฮ้ย
ไหน
ไม่มีอ่ะ
หมีข้างบนมองดี
ไม่มีไอ้แมนมึงเชื่อพี่โน้ตไอ้เหี้ยแกก็ไม่รู้เรื่องหรอกพี่โน้ตอ่ะ
เกมมันต้องมีอะไรให้ตื่นเต้น
เอาแล้วอันนี้ไปไหนวะ เส้นหายอ่ะ โนเส้นหายอ่ะ
ไป
นี่ขวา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 มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
นี่ไงข้างบนข้างบนข้างบนมาข้างบน
ถ้าเส้นหายพยายามมองทางดีๆ
อย่าล่วงนะล่วง กระโดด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 
โดดทำไมแล้ว เห็นป่ะลิงบาบูอยู่ข้างบนเห็นป่ะเฮ้ยโอ้ตายเหี้ย
เอา อ้าวโทษ
ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าบันไดมันลื่น
ลิงบา ลิงบาบูน ลิงบาบูน
<laughs>
ลิงบาบูนมาทางนี้แมนแมนมานี่มึงปีนไปไหนมานี่
เฮ้ยรอ ยืนรอก่อนยืนรอก่อน
ลิงบาบูน
ยืนรอก่อนลิงบาบู
ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้บันไดลื่นหรอกผมเนี่ยเป็นคนเบียดพี่เอง
ไอ้เหี้ยตายเลยศาสตร์ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่
ว้าย
เออเอ้ย
เกือบ เฮ้ยแมนขึ้นมาแมนแมนขึ้นมาโอ้ยเดี๋ยวกดกระจิ๊บจิ๊บจิ๊บกระโดดกระโดดขึ้นมา
ไปสิ
เวลาเดินสะพานพยายามโดดโดดโดดเรื่อยๆกันสะพานลื่นเหมือนกู
พี่แล้วมันไปไงทางเนี้ย แมนแมนเอา
เองไม่รอลิงบาบู
เอา
อย่างพี่เดี๋ยวเองก็แพ้หรอก
เอ้ยไปยังไงอะทางเนี้ย
รอก่อนรอก่อน
ลง ไป
มาทางซ้ายมาทางซ้ายซ้ายและขวา เอ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้วแมนมาทางนี้แมน
นี้ดิ ครับผม
เฮ้ยไปได้ไงอะ
พี่ก็ดูภูมิทัศน์ซิมันขึ้นได้อยู่นี่
มันภูมิทัศน์นะ
ใจเขาไม่ดูเลย
เออมึงไม่ดูเลย
ขอโทษที ขอโทษได้ไหมล่ะ
ที่
ไปดิขึ้นไปดิ
มัน
ขึ้นไปต่อ
อ้าย
<laughs> ลิงบาบูนลิงบาบูนลิงบาบูนไปมาทางนี้แมนไปทางไหนอะ
นี่ภูมิทัศน์นี่นะ
เฮ้ยมึงมาเป็นทีมมึงไม่รอกูเลยเหรอ
บาบูนพี่
พี่โน้ตเริ่มใหม่เหรอ
เออพี่วนเริ่มใหม่ เฮ้ยแมนไปไงวะ
เฮ้ยไม่ดูเลยอ่ะ
เฮ้ยมืดแล้วมืดมืดแล้วมืดแล้ว
เอ้ามันปีนได้แมนโอ้โหมันปีนนี่ได้
ปีนเชือกเหรอ
เออดิปีนเชือกอะ
แล้ว ไม่บอกเลย
เฮ้ยต้องเปิดไฟต้องเปิดไฟสูง
แม่งไม่รอกูเลยอ่ะใจร้าย งั้นลิงบาบูจะจับมึงแดกนะเว้ย
รอไหมพี่อะ
สิ่งบ้า
ลิงบาบูน
ไต่ขึ้นมายังเนี่ย
แมนมันอยู่ไหนเนี่ย
ความสูง400นี่เหรอ
โอ้ยหุบเขาอันมืดมิดกับลิงบาบูหนึ่งตัว
มันต้องก่อไฟวะเนี่ย
แมนอยู่ไหนเนี่ย
What? อยู่นี่แล้ว
แมนอยู่ไหนเนี่ย
ขึ้นมาเลยตามเส้นสีน้ำเงินเนี่ย
เอ็มช้าเหรอ
โอ้ยร่วง
เฮ้ยอุ้ย
เสียงหลงครับเสียงหลง
เดี๋ยวรอไหมรอได้ไหมเนี่ย ไม่รอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเกือบตกเกือบตก
มองไม่เห็นแล้วเดี๋ยวเปิดไฟก่อน
อืม อืมอืม เออ เออเออ
แสงอินฟราเรดอินฟราเรดตัวนั้น IL นี่เหรอ
เฮ้ย โอ้ยเกือบตายไอ้เหี้ย
ขึ้นมากันยังเนี่ย
ถ้าลิงบาถ้ากูตายกู
อ๋อ
แซดมากเลยนะ
โอ้โหไม่มืดจัดเลยพี่ไปไม่ถูกเลยเนี่ย ช่องแคบ
เออ
ภูเขามันทำให้ปีนยากจังวะ
โคตรยากอะบอกเลย เอ้ยผมเจอลิงบาบูแล้วเว้ย
ต้องเส้นสีน้ำเงินไปไหนวะ ไอ อยู่ที่ความสูงกันเท่าไหร่เนี่ย
ฐานความสูงเลยตอนนี้
เปล่ามันมีบอกอยู่นะอยู่ตรงไอ้ใต้หมวก
ตรงไหนนะ
มีเขียนด้วยเหรอทำไมพี่ไม่มีวะ
ตรงวิสัยทัศน์มันมีบอกอยู่ว่าจีความสูงเท่าไหร่
ไม่เห็นมีเลยแมนมั่ว
นี่
เสียงใครวะ
อยู่ใต้หมวกนะ
เสียงใครมาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ผมอยู่ที่ 800แล้วเนี่ย
โน้ตถึงไหนเนี่ยพี่โน้ตอะ
โหมึงไม่ต้องรอมึงไม่รอกูมึงไม่ต้องถามกูหรอกอยู่ไหน
อุ้ย
กูอยู่เหนือกว่ามึงเยอะ เดี๋ยวพี่จะเก็บศพพวกเองเอง
ยังไม่ร่วงสักทีนะ
หนาวแล้วเนี่ย -90 องศา
เออ ไหน-90ยังไม่เห็นมีอะไรมั่งบอกเลย
มีมีขีดเลือดด้วยเหรอ
มีขีดเลือดถ้าเวลาแบบตกแบบสูงนิดนึงอ่ะพลังมันจะลดลดเรื่อย
ไหนกินเลือดอยู่ไหน
บนสุดไงขวามือ
ๆขวาบนขวาบนขวาบน
ไม่เห็นมีในขวาบนผมอะ
มึงโปรแกรม Roblox จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ของพี่มีอะไรบ้างเนี่ย เออมีอะไรบ้างเนี่ย
เออมึงโปรแกรม Roblox จริงปะเนี่ย นี่มึง Roblox เกย์ปะเนี่ย
เอาแล้วกระเป๋ากูไปไหน กระเป๋ากูไปไหนเนี่ย
เอา พี่จะเปิดไฟฉายได้ไหม เฮ้ยไม่ไปยังไงยังไงต่อเนี่ย
อ้าวอยู่ตรงนี้กันเองเหรอ ฮัลโหล what the fucker
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
ตกตามแมนนี่หว่า
Motherfucker Motherfucker
แล้วกูขึ้นไงอะ
สติ๊ก อะไรวะอันสองคืออะไรสติ๊ก เกอร์อะไรนะ ขึ้นได้ไหมเนี่ยเฮ้ยยา ไอพี่โน้ตมาไวยังเลยวะ พี่โน้ตกระโดดเอาแน่นอน
อ่าพี่มีทางลัดพี่มีทางลัด
เฮ้ยพี่มีแคมป์ด้วยตรงนี้
พี่ใช้สูตรพันท่าไปขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา
<laughs>
อ้าวแล้วเอ็มไปไหนอะเอ็มทิ้งแมนเหรอ
มาง่ายเลย ปิดหน้าผา
เออตาย
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> จริงโกหกมั้งไอ้เขาบอกอยู่ว่าตาย เขาบอกอยู่ว่าร่วงอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยพี่โน้ตไม่รอเลยอ่ะ
พี่อะเป็น เดี๋ยวกระโดดแบบแมทริกให้ดู เกือบตาย
<laughs> นึกว่าจะร่วง
เมื่อกี้เกือบตาย
<laughs> นึกว่าจะร่วง
อะไรวะคนชวนเล่นปีนภูเขาแม่งตายด้วย
<chuckles>
ไปไป
ใครชวนใครชวนพูดมันดีๆดิเอ้ย
น่าจะอีกรอบแล้วแหละแมนดูจากสภาพแล้ว
เสียงสิ้นหวังมากเลย พี่ปีนมาก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบกูไอ้สัตว์เอ้ยเลือดเหลืออันนี้ พอบอกว่าไม่เห็นไม่เห็นขีดเลือดพอเลือดตกปุ๊บมีเลยขีดเลือดกูอ้าย
เรียบร้อย
อ้ายตายไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าวตายซะแล้ว
ไอ้แมนตายเหรอ
ฟื้นคืนชีพ
นี่เอ้าเจอกันใหม่
อ้าวแมนตายเหรอ
วะ ตายพี่ขึ้นสะพานไม่ได้เมื่อกี้นี้ ตามพี่ไปสะพานแม่งร่วง
โอ้โหอย่าเพิ่งมากันนะพี่เจอทางต่อไปแล้ว พี่ดูแล้วพี่น่าจะตกตายพี่ขอลองเดินก่อน
เอาแล้วสัมภาระไปไหนวะสัมภาระ
ไงก็เดินชนเลยเดินชนเลยเดินชนเลยกระโดดเดินชนเลย เออ
แล้วเราสัมภาระไปทำไมเนี่ย
ก็มีไฟชงไฟฉายไงมาเลยลูก <coughs>
ไปแล้วไปทางไหนล่ะทีนี้
อืมทางนี้
ไป
ทางนี้
เดี๋ยวเปิด ไฟฉายก่อน เอาเปิดเลย
แล้วไฟฉายกูไปไหนเนี่ย
เอาก็เปิดสิ เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่ อ๋อคนนี่หว่าว่าอะไรวะ วิ่งไม่ได้เหรอวะเนี่ย
มาเลยเลยแมนโหเล่นเล่นดีๆนี่แมนมันตกทำไมนะ
โอ้ขึ้นไปหาพี่โนตเลยมันตกเลย
มาเลยเร็วดิ
มันลื่นสะพาน
เฮ้ยบันไดนี้ทำไมมันขึ้นยากจังวะไอ้ห่า
เส้นทาง
ปีอ่อนหรือเปล่า
ไปแล้วครับผม
ไปสีเขียวเลย
ตอนนี้เราอยู่ในโซนของแคมป์โซนซีนะครับผมตอนนี้ก็เป็นอุณหภูมิที่เป็นฐาน basic นะฮะขณะนี้เรากำลังปีนไปที่ภูเขาในส่วนของที่เหนือกว่าเอเวอเรสต์นะครับทุกคนตอนนี้ก็ผู้เดินทางร่วมชะตากรรมก็มีแมนนะครับ
ไปแล้ว
นึกว่าเอเวอเรสต์คืออะไร
ตอนนี้ ก็เอเวอรูส
เย็ดเค
<chuckles> ซึ่งภูเขานี้สูงกว่าเอเวอเรสต์มาน่าจะประมาณ15กิโลเมตรนะเพราะว่าเอเวอเรสต์เราสูงอยู่ประมาณ 8.8 กิโลเมตรซึ่งเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลกนะครับณตอนนี้เราก็ทำการท้าทายขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดนะครับ
ปึ๊บ หิมะ หิมะ
ตอนนี้ผู้ร่วมเดินทางชะตากรรมนะครับไอ้แมนนะฮะ
เดินความเร็ว
ครับกำลังเดินทางตามหลังไปเรื่อย
มาสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้คุณรู้สึกไงครับในการปีนเขาวันนี้ครับคุณแมนครับ
สิ้นหวัง
ฮะ
รู้สึกหนาวหน่อยหนึ่ง
หนาวโอเคครับหนาวไอ้มึงมาปีนเขามึงร้อนมั้ง
เหงื่อแตกเลยดิด้วยนะ
นี่ครับ
เออ
จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
นี่ครับ การที่เราแบบนี่เราเดินต้องระวังนะครับนี่มันมีแบบพวกช่องหิมะอะไรพวกนี้ช่องเหวระวังนะครับ
ห้องหิมะเป็นไง
นี่ครับทางขวาก็เป็นรถที่เขามาพิสูจน์กันก็จมไปทีหนึ่งแล้วเฮ้ยมึงก็ลงเบียดกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัสเอ๊ย ไอ้เหี้ย มาทางซ้ายครับทางซ้ายเรามาเส้นสีน้ำเงินนะครับจำทางได้อยู่
ลงน้ำได้ใช่ไหม
แบบนี้แม่งสร้างภูเขาขึ้นแม่งโคตรชันเลย
ไปครับเดินตรงไปนะครับนี่ครับคนตอนนี้ก็คุณแมนฟิตปังครับคุณแมนฟิตปัง
เราไปไหนต่อพี่ซ้ายหรือขวา
ทางขวาครับทางขวาครับผมจำทางไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
เออ ก็เดินอันนี้ก็สะพานนี้ก็ระวังกันให้ดีนะครับเดินกันระมัดระวังนิดนึง
ทางแบบชันเบาๆอะกระโดดกระโดดกระโดดแบบกดกระโดดรัวๆปีนปีนไปเลย
เกือบตกเกือบตก
มาครับมาครับมา
ไปก่อนไปก่อน
ตามมาครับคุณแมนตามมา
เฮ้ย เฮ้ยผมอยู
แล้วพามันแกว่งไปวะ
่
กูตกไอ้สัสเฮ้ยลงไอ้
อะไรอ่ะ
โอ
แล้ว
้
ตกเขาแล้ว
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วคนชนกุยแม่งตายยับเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้ยนึกว่าล่องมันตกไม่ได้เหี้ยตกล่องไอ้สัตว์
เฮ้ยถึงยอดแล้วครับผมว้าว ว้าว ถึงยอดแล้วครับ โอ้ทำไมเก่งจังวะ
ต่อให้
ฮิฮ
รอิผมแป๊บพี่ไปทางไหนนะพี่โนด
ยอดเขาหนึ่งหนึ่งแล้วพี่ต้องเดินต่อไปเรื่อยๆอีกนะเนี่ย ดูแล้ว
ไม่เป็นไรครับการเดินทางเรามีผิดมีถูกมีใหม่มีเริ่มต้นใหม่เสมอครับของเรา
เกม มาพี่ คุณจะตายบ่อยไม่ได้นะคุณไปเดินเขาแล้วเนี่ย
อืม <laughs>
แล้วมันเขียนยอดเขาหนึ่งแล้วแปลว่ามันเจอมันมีไหลอีกยอดเขาอีกดิ
ก็ตอนนี้เราก็อยู่ตรงตีนเขาตรง camping zone ที่เป็น safe zone นะครับ ก็มีคนนอนอยู่ตรงนี้อยู่ แต่เหมือนทางนี้คุ้นๆเหมือนเราเคยผ่านมาประมาณ3-4รอบครับ
แต่ตอนนี้กูที่แน่ๆเลยกูลืม ว่ากูขึ้นมาจากทางไหนวะ มันเดินไปต่อได้แต่
ไอ้แมนรอด้วยดิแมน
เดี๋ยวก็ รออยู่รออยู่
รอก่อนดิเพิ่งนำไปดิกำลังเดินไป
กูลืม
<coughs> เกมนี้ต้องใช้สมาธินะเว้ย
กูลืมว่ากูเดินขึ้นมาจากทางไหน
คุณต้องมีสมาธิในการเดินเขาคุณเข้าใจไหม อยู่ไหนแล้วแมน
อุ๊ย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 
พี่โน้ตอยู่ความสูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้อากาศหนาวมากเลย-100 องศา
ตอนนี้ผมเดินมาถึงตรงจุดที่มีเสา
อุ้ย
ชี้บอกทางก็คือจุด safety นะครับ
อุ้ย อุ้ย
-100 องศาเลยเหรอพี่โน้ต
-100 องศา
โอ้โห
ร้อนมากเลย
อยู่กันยังไงวะ ร้อยองศา
<coughs> แมนถึงไหนแล้วแมน
ไอ้ความสูง600พี่ เร็ว
ความสูงดูจากตรงไหนเนี่ยอ๋อพี่พันแปด1,700แล้ว
โอ้ยโอ้โหอยู่ตรงผมหัวเพิ่ง600เอง
เท่าไหร่แล้วนะคุณเท่า
เรียก
1,700 1,700 1,700
ไหร่กันนะ
600พี่อยู่เท่าไหร่แล้วนะ
1,700เหรอ มันไม่มีบอกว่ายังอยู่ต่ำอยู่
มีต่ำก็มี
ไม่มีไม่เห็นมีอะไรบอกเลย
ก็อยู่ข้างล่างไอ้ตัวเปิดไฟฉายนี่
ชิบหายแล้วกู
อ๋อ
หน้าจอมึง
เดี๋ยวเราไม่ดูเราไม่ดู
มี เอมึงมีเป็น10หน้าจอวะมึงมองไม่ออก
ไม่ผมปิดกระเป๋าไง มองไม่เห็น ตอนนี้อยู่ที่ระดับความสูงที่100นะครับผม
ตอนนี้พี่อยู่บนหน้าเทือกเขา ลงไม่กล้าลงว่ะกูว่าตายแน่นอนเลย รอคนช้าสองคนดีกว่า
รอผมด้วยพี่900 แล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปรอบนยอดเขาก่อนยอดเขาเห็นด้านซ้ายล่างป่ะมันเขียนว่ายอดเขาศูนย์น่ะพี่ ไปปักธงยอดเสามาเลยได้ยอดเขาหนึ่ง
เกมนี้แม่งไม่มีคนเล่นนะมีกู3คนเนี่ยเล่นกันนะไอ้เหี้ย
มันเป็นเกมเด็กๆพวกคุณมันเด็ก
ไป
พี่มันไปทางไหนต่อวะเนี่ย
เอ้า
อะไรวะ ว้าย
ตกเหรอ
ไม่ตกไม่ตกเกือบตกเฮ้ยอะไรวะเอ้าพี่มันไต่เชือกไงอะ
เฮ้ยไอ้กูตกอีกแล้วไอ้กูไต่เชือกแล้วกูร่วงได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่เล่นเลยไอ้เซน
ไปยังไงวะเนี่ย
ๆคนท้อคนท้อ
ไปยังไงวะเนี่ย
แม่งปีนเชือกที่เดิมเลยแม่งร่วงตกมาตายไอ้เหี้ย
ไอเกมนี้ปีนยากปีนยากเกมนี้ปีนยาก แบบนี้ปีนยาก
โอ้ ไปยังไงดีวะเนี่ย ว้ายเรียบร้อย
อุ้ยตาย
สบายดีเหรอ?